เป็นพนักงานขายอาหาร ขายขนม หรือบางวันผออาจจะขับรถ พาเด็กๆของเรากลับบ้านเป็นคนขับรถก็ได้นะคะ พี่ฟ้าใสเป็นไงบ้างคะเรียนที่นี่มาเก้าปี
ก็ตอนที่คุณครูส่งมาว่าจะอยากให้พูดเรื่องสิ่งที่ประทับใจในโรงเรียนอารีวัฒนา สิ่งแรกที่หนูคิดได้คือเรื่องกิจกรรมค่ะ คือตอนที่หนูอยู่โรงเรียนมัธยมมีรุ่นน้องคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกหนูว่าพี่ เด็กอารีที่ผมรู้จักเป็นเด็กกิจกรรมกันหมดเลยอะ หนูก็เลยกลับมานึกว่า จริงไหมแล้วหนูก็คิดว่าเพื่อนเพื่อนหนูที่หนูรู้จักส่วนมากเขาก็ชอบทำกิจกรรมกันทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วพอมานึกดูอีกทีหนูก็ได้ข้อสรุปว่าที่มันเป็นอย่างนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่โรงเรียนนี้โรงเรียนอารีวัฒนามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆตลอดปีเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น งานใหญ่ที่สุดของโรงเรียนคืองาน วันรวมใจสู่ลูกรักค่ะที่ให้นักเรียนทุกคนได้ขึ้นเวทีไปแสดง ทุกคนจริงๆค่ะ ทุกคนสามารถขึ้นได้ไม่ใช่แค่ตัวแทนห้องตัวแทนระดับชั้นหรือว่าตัวแทนของโรงเรียน แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมให้ทำตลอดทั้งปีเลยค่ะ ทั้งวันแม่วันพ่อ งานกีฬาสี นั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ เพื่อนๆหนูที่มาจากอารีเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมทั้งหมดเลย เอออาจจะไม่ทั้งหมด แล้วก็ส่วนตัวหนูเองหนูก็ชอบทำกิจกรรมเหมือนกันค่ะ แล้วก็หนูมีโอกาสได้ไปแข่งในงานต่างๆ มีคุณครูชวนไปแข่งหลายงานเลยค่ะ เช่นงานศิลปหัตถกรรม ได้ร้องเพลง multi skill speech หรือว่า crossword อะไรต่างๆ คือทั้งหมดนี้ไม่มีงานไหนที่หนูได้รางวัลอะไรมาเลย ก็ได้แค่เกียรติบัตรมา แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูพัฒนาตัวเอง จนมาเป็นหนูทุกวันนี้ ถ้าสมมติว่าหนูไม่ได้ทำกิจกรรมเยอะขนาดนี้ หนูก็คงจะไม่กล้ามาพูดต่อหน้าคนเป็นร้อยคนขนาดนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณโรงเรียนที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหนูค่ะ